เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย บาย จี สไตล์ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงของเช้าวันนี้อะไรยังไงแพทริกกุนสตาฟสันยอมรับว่าเจลีกสามแข่งขันเกินเข้มข้นเกินคาด เผยเป็นบททดสอบที่ยากกว่าไทยลีกในครั้งนี้มากโขเลยนะโดยจะยิงลูกครึ่งไทยสวีเดนที่ปัจจุบันกลับมาค้าแข้งไทยกับทางด้านของ บี จี ปทุม เปิดเผยถึงประสบการณ์ในการค้าแข้งในประเทศญี่ปุ่น ผ่านรายการ บายเนมบอลออฟฟิเชียลว่าเจลีกสามนั้นไม่ง่ายนะฮะ ซึ่งอย่างที่หลายคนคาดคิดเอาไว้ ทั้งเรื่องของความฟิตและก็วินัยในการเล่นแท็กติกก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเป็นอย่างมาก เจลีกสามเล่นยากมากครับ ทุกคนต้องฟิตหมดเลย ขนาดผมเป็นกองหน้ายังวิ่งเฉลี่ยประมาณ สิบสอง กิโลเมตรต่อเกมเกมรุกเกมรับต้องใส่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอด คนที่ไม่เล่นตามแท็กติกของโค้ชจะไม่ได้ลงเล่นเลย เพราะไปอยู่ที่นั่นต้องพัฒนาตนเองตลอดเวลา คำพูดของแพทริกสะท้อนให้เห็นถึงมาตรฐานของฟุตบอลญี่ปุ่น แม้ว่าในระดับเจลีกสาม แต่ว่าคุณภาพทั้งในสนาม และก็เรื่องวินัยนั้นสูงมาก และก็ถือว่าเป็นอีกก้าวสำคัญในเส้นทางการเติบโตของเจ้าตัวในครั้งนี้นั่นเองครับ โอ้โห เป็นแต่ว่างานนี้แพทริกกุนสตาฟสันที่สามารถทำได้ขนาดนี้เพราะเขานั้นรู้ดีนะว่าเขาต้องใส่เกินร้อย ก็เป็นผลดีที่กลับมายังประเทศไทยและเขาสามารถช่วยทีมชาติไทยใส่เกินร้อยไปได้นะฮะ แต่ตอนนี้พักก่อนนะครับ ยังไม่หายเจ็บเลย ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิก เชียร์แพทริกกุนสตาฟสัน คนนี้หายเจ็บไวๆกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยนะฮะ ก็เรียกว่าร้อนเลยทีเดียว เมื่อร้อนทะลุ สามสิบห้า องศา มารินอส ฟอนตาเร่ ต้องปรับตัวด่วน ก่อนจะเตะ เอ ซี แอล Elite ที่เจด้าในครั้งนี้ โดยกันนี้โยโกฮาม่า เอฟ มารินอส และก็คาวาซากิ ฟอนตาเร่ ตัวแทนของเจลีกเดินทางถึงเจด้าพร้อมที่จะลุย เอ ซี แอล Elite สองพันยี่สิบสี่ รอบแปดทีมสุดท้าย เร่งปรับตัวรับสภาพอากาศที่ร้อนจัดนะฮะ ถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียส ก่อนจะเจอกับอัลนาเซอร์ และก็อัลซาสในครั้งนี้ โดยการนี้ความเคลื่อนไหวของศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก อีลิท สองพันยี่สิบสี่ รอบก่อนรองชนะเลิศซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ถึงวันที่ สาม พฤษภาคมที่กรุงเจด้า ประเทศซาอุดิอาระเบียในครั้งนี้นั้น ล่าสุด สองสโมสรตัวแทนจากทางด้านของเจลีกอย่างโยโกฮาม่า เอฟ มารินอส และก็คาวาซากิ ฟอนตาเล่เองนั้น เดินทางถึงประเทศเจ้าภาพในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเที่ยวบินเหมาลำที่ฝ่ายจัดการแข่งขันจากฝั่งญี่ปุ่นเป็นผู้ดูแล สิ่งที่ทั้งสองทีมต้องเร่งมือ ทันทีหลังจากที่เดินทางถึงเจด้าก็คือสภาพอากาศที่ร้อนจัดโดยอุณหภูมิตอนกลางวันนั้นสูงถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียส ขณะที่ช่วงเวลาการแข่งขันแม้ว่าจะลดลงมาอยู่ที่ประมาณ สามสิบ องศาเซลเซียส แต่ก็ยังถือว่าร้อนกว่าญี่ปุ่นหลายเท่าตัวในช่วงเวลาเดียวกันส่งผลให้ทั้งมารินอสและก็ฟอนตาเร่ต้องปรับตัวกับสภาพอากาศทันทีทั้งด้านการฝึกซ้อมโภชนาการและการฟื้นฟูร่างกายเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเกมสำคัญที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยโปรแกรมการแข่งขัน เอ ซี แอล Elite สองพันยี่สิบสี่ รอบก่อนรองชนะเลิศ ยี่สิบหก เมษายน โยโกฮาม่า เอฟ มารินอส จากญี่ปุ่นพบกับทางด้านของอัลนาเซอร์จากซาอุดิอาระเบีย ยี่สิบเจ็ด เมษายน คาวาซากิ ฟรอนตาเล่จากญี่ปุ่นพบกับทางด้านของอัลซาสจากกาตาร์ทั้งสองทีมจากญี่ปุ่นต่างก็มีเป้าหมายที่จะทะลุเข้าสู่รอบลีกในรายการนี้ให้จงได้ โดยเฉพาะมารินอสที่มีประสบการณ์ในเวทีระดับเอเชียมาแล้วหลายครั้ง ส่วนฟรอนตาเล่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมแกร่งจากเจลีกที่ตั้งเป้าที่จะลุ้นแชมป์รายการใหญ่ในครั้งนี้ให้จงได้เลยทีเดียวนะ โอ้โห เป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับ ต้องปรับตัวกันยกใหญ่เลยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงอัลนาเซอร์พักโรนัลโดเกมลีกเตรียมที่จะฟิตลุยมารินอสศึก เอ ซี แอล Elite สองพันยี่สิบหก เมษายนนี้ โดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งอัลนาเซอร์นะผมเตรียมที่จะพักทางด้านของคริสเตียโน โรนัลโดในเกมลีกนัดล่าสุดกับทางด้านของดามัชเพื่อจะเก็บความสดนะฮะในการลุยศึกใหญ่ เอ ซี แอล Elite ใน สองพันยี่สิบสี่ ในรอบ แปด ทีมสุดท้ายดวลกับทางด้านของโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสวันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ถึงนี้ โดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งและความเคลื่อนไหวของอัลนาเซอร์สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกซาอุดิอาระเบียโปรลีกล่าสุดนั้นตัดสินใจพักคริสเตียโน โรนัลโดซูเปอร์สตาร์ทีมชาติโปรตุเกสในเกมลีกเมื่อวันที่ สอง เมษายนที่ผ่านมาเพื่อจะเก็บความสดนะฮะไว้ใช้งานในเกมสำคัญของเอเชีย โดยเกมดังกล่าวเนี่ยอัลนาเซอร์บุกไปเอาชนะดามัส สามต่อสอง ทำให้ยังคงรั้งอันดับที่สามของตารางคะแนนมี หกสิบ แต้มจากทั้งหมด ยี่สิบเก้า นัดตามหลังอันดับสองอย่างอัลฮิลาลอยู่ สอง แต้มและก็ห่างจากจ่าฝูงอันอันติอัสอยู่ แปด แต้มในขณะนี้อย่างไรก็ตามเกมนี้ไม่มีชื่อของโรนัลโดทั้งในตำแหน่งของตัวจริงและก็ตัวสำรองเนื่องจากว่าสโมสรตัดสินใจที่จะพักแข้งวัย สี่สิบ ปีรายนี้เพื่อจะให้มีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์แบบเต็มที่ในการลงเล่นในศึก เอ เอฟ ซี Champions League Elite สองพันยี่สิบสี่ รอบก่อนรองชนะเลิศผลงานของคริสเตียโน โรนัลโดในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ นั้นลงเล่นทุกรายการ สามสิบหก นัด ยิงไปทั้งหมด สามสิบสอง ประตู แอสซิสต์ไป สี่ ครั้ง ในลีก ยี่สิบเจ็ด นัด ยิงไปทั้งหมด ยี่สิบสาม ประตู ในศึก เอ ซี แอล หก นัด ยิงไปทั้งสิ้น เจ็ด ประตู โดยโปรแกรมสำคัญถัดไปนะฮะ ในวันที่ สิบหก เมษายน อัลนาเซอร์พบกับโยโกฮาม่า เอฟ มารินอส จากญี่ปุ่น ในศึก เอ ซี แอล Elite สองพันยี่ สิบสี่ รอบแปดทีมสุดท้าย ซึ่งการพักโรนัลโดในเกมลีกก็ได้แสดงให้เห็นถึงความสำคัญที่อัลนาเซอร์ให้กับถ้วยเอเชีย ปีนี้โดยหวังจะใช้ประสบการณ์และก็คุณภาพระดับโลกของเจ้าของบอลลงดอร์ห้าสมัย เพื่อจะพาทีมลุ้นคว้าแชมป์สโมสรเอเชียครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นั่นเองนะ โอ้โห เป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันครับ ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเจลีกหนุนเต็มที่เลยนะ เหมาลำพามารินอสและฟอนตาเร่บินลุย เอ ซี แอล Elite ที่ซาอุดิอาระเบีย โดยกันนี้ฝ่ายจัดฟุตบอลอาชีพญี่ปุ่นนะฮะ เช่าเครื่องบินเหมาลำให้โยโกฮาม่าเอฟมารินอสและคาวาซากิฟอนตาเร่เดินทางที่จะลุยศึก เอ เอฟ ซี Champions League Elite สองพันยี่สิบสี่ รอบ แปด ทีมสุดท้ายที่ซาอุดิอาระเบียหวังที่จะลดความเหนื่อยล้าและเพิ่มโฟกัสเต็มที่ โดยงานนี้ฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพของญี่ปุ่น หรือว่าเจลีกให้การสนับสนุนเต็มที่แก่สองตัวแทนของประเทศได้แก่โยโกฮาม่าเอฟมารินอสและคาวาซากิฟอนตาเล่นะฮะสำหรับการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League Elite สองพันยี่สิบสี่ ที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ถึง สาม พฤษภาคม ในประเทศซาอุดิอาระเบีย เพื่อที่จะช่วยลดภาระการเดินทาง และความเหนื่อยล้าจากโปรแกรมการแข่งขันในประเทศที่แน่นขนาดในครั้งนี้ ทางเจลีกจึงได้ออกค่าใช้จ่ายในการเช่าเครื่องบินเหมาลำ เดินทางบินตรงสู่เมืองเจด้าให้กับสองสโมสร โดยที่หวังว่าจะช่วยให้ผู้เล่นนั้นสามารถโฟกัสกับการแข่งขันระดับทวีปในครั้งนี้ได้อย่างเต็มที่ ซึ่งโปรแกรมก่อนอรอบก่อนรองชนะเลิศ เอ ซี แอล Elite สองพันยี่สิบสี่ ตามเวลาของประเทศไทยนะฮะ วันที่ สิบหก เมษายน โยโกฮาม่า เอฟ มารินอส พบกับอัลนาเซอร์จากซาอุดิอาระเบีย และวันที่ เจ็ด เมษายน เจอกับคาวาซากิฟอนตาเล่พบกับอัลนาซัสจากประเทศกาตาร์ในครั้งนี้ โอ้โห เป็นแต่ว่างานนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะฮะ จัดให้เลยนะครับผมสมาคมของเจลีก เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงทรูแบงคอกนะฮะ เมื่อเปลี่ยนรังเหย้าไปเป็นทรู บี จี Stadium และจะเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ บี จี อำลาสนามอาถรรพ์ทันที เมื่องานนี้ทรูแบงคอกประกาศย้ายรังเหย้าไปใช้ บี จี Stadium เริ่มต้นซีซั่นหน้า พร้อมรีแบรนด์เป็น True บี จี Stadium ขณะที่ บี จี ปทุมปิดฉากสถิติสุดย่ำแย่ในสนามธรรมศาสตร์รังสิตหลังชนะเพียงแค่สองจากทั้งหมด สิบหก เกม ซึ่งทรูแบงคอกนะครับประกาศเปลี่ยนรังเหย้าอย่างเป็นทางการแล้ว โดยแต่งตั้งโดยตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไป ทีมจะย้ายไปใช้สนาม บี จี Stadium ร่วมกับทางด้านของ บี จี ปทุม ภายใต้ชื่อแบรนด์ใหม่ True บี จี Stadium ถือเป็นการสิ้นสุดการใช้มอธรรมศาสตร์รังสิตนะฮะเป็นสนามเหย้าอย่างยาวนานถึง สิบ ปีเต็ม นับตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ในครั้งนี้ โดยการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ยังส่งผลให้ บี จี ปทุมนั้นจะไม่ต้องกลับไปลงสนามที่ธรรมศาสตร์รังสิตอีกต่อไป ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสนามอาถรรพ์สำหรับพวกเขาตลอดหลายปีที่ผ่านมา จากทางด้านของสถิติ สิบหก เกมที่ บี จี ลงเล่นที่นั่นในฐานะทีมเยือน หรือว่าเกมสนามกลาง พวกเขาแพ้ไปถึง สิบสอง นัด เสมอ สอง และก็ชนะเพียงแค่ สอง นัดในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้น อย่างไรก็ตามทั้งสองเกมที่ชนะนั้นมีความหมายอย่างยิ่ง เพราะว่าส่งผลโดยตรงต่อการคว้าแชมป์ของทีม ไทยลีก สองพันยี่สิบ บี จี บุกชนะแบงคอกไป สองต่อศูนย์ คว้าแชมป์ลีกสมัยแรก ไทยลีกคัพ สองพันยี่สิบสาม บี จี ชนะเมืองทองยูไนเต็ด หนึ่งต่อศูนย์ คว้าแชมป์บอลถ้วยรายการนี้เป็นครั้งแรกในครั้งนี้เช่นเดียวกัน สถิติของ บี จี ปทุมที่ธรรมศาสตร์รังสิตนะฮะ หนึ่ง แพ้เพื่อนตำรวจ สองต่อสาม ไทยลีก สองพันสิบ นะฮะ และก็ สอง แพ้เพื่อนตำรวจ หนึ่งต่อสาม ไทยลีก สองพันสิบสอง ต่อมาก็จะเป็นแพ้เซเลโซสกา หนึ่งต่อสอง แพ้เพื่อนตำรวจ ศูนย์ต่อห้า แพ้บุรีรัมย์ หนึ่งต่อสาม เสมอเพื่อนตำรวจ สามต่อสาม แพ้แบงคอก สองต่อสี่ แพ้แบงคอก สี่ต่อห้า แพ้แบงคอก สองต่อสาม แพ้เชียงราย ศูนย์ต่อหนึ่ง โอ้โห เป็นแต่ว่างานนี้สถิติก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะ เพราะฉะนั้นจะล้างอาถรรพ์ในครั้งนี้เองนั่นเลยนะครับ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อน ข่าวฟุตบอลไทย บาย อิชิอิสไตล์ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ